เปิดๆขมเอาเยื่อเยื่ออยู่พี่น้องเลยเนาะตื่นเช้ามากินข้าวแล้วตุ้ยนี่แหละเนาะทั้งเมตุ้ยมมตู้คนไหนมาเอามมตุยเมื่อเด้อเมื่อทำบุญเนาะ มาทำบุญ้ะนึกถึงพอแค่พี่น้องก็น่าตอนนี้การเหิตบุญอยู่พุ่นมาผอ้างบุญแล้วบาทนี้ยอยู่น้ำมูน้ำครูพระพี่นอ้องกอนไ่ตุ้ยก็ได้พอบอกเพิ่ม เก็นกำลังเหตุทีอย่างน้อหน่ขอบบอกขอบบอกเนาะขอบปูตาบปูตาหอมหนเาฮอมให้สักรักป้านอืมโแม่เนาะดีแห้งทำไาเหตุทุนเหนที่ว่างานอดอนลงคนก็ต้องบอกน้ำบ้านเอานะคงกนคะ ไปดาวงวนวนงื่วนเนาะโน่นดาวนเอ่าะตาไปจากลักบานีเ็บบุ้เป็นบุญนน้ำนี่ตอน้ามาดายห้กินเลยจับขวเปเปบ่บอเป็ดยังพวกพทำ่ี่ทำล่าแล้วผมมาเฮนี่มันคืองคังเลยพวกเดี๋ยวกันเขาถึงน้ำตั้ป่าเนี่ยเรียกวห่อช้ว ก็ตัดตึงนะบุญจบุญได้หม็ดองได้ทีมาองับมียาองแเล่มียานี้พ้ขาวพระฟ้ามบขุนบัรแล้วอยู่ดีมีแห้งตุ่มมกเลอะมีเนี้ยคิดแน่หวมียลนลายมาพ่าดแล้วันขึ้นกันยังกับมให้มีแห้งกันมให้มัน่มมกจเลอมาหล่มายาวระเมืงยังไปแล้วบ่มันชื่อหอไน่ะด่นนั lạc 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 Ừ Lào lạc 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 này lạc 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 เจ้าบอก well. ินเป็นมู่ว่าเหล่ากัมีอยู่นด้ออเากินน้ำได้กินเหล่ากินยากินซาะกินน้ำกินยาด้วเ้ากินร้หมี่เยอะนีาไม่อนไม่ดาเ้อกินได้นะกันเหล่าเยอุลาเยอุลาเยอุลาเย สุาชาวเงราัก <analytical> บ <results> ้านเรากบขันมาได้เราเล็กน้ำหญ้าแค่กฎยาคือมันจะมาถูกคมันเป็นช่องน้ได้ไดาสู้บ่้คนนทำข้าพวกข้าไม่ไปลองไม่ไปลองเลยลองเด็ด่เด้าอยากเึงงก เป็นเอียงหีครอบเพนีตามความเชื uh, ่อพี่น้องเลยเนาะที่อยู่ทา้งทางบ้านทางเมืองล่ะพี่น้องเลยเนาะทั้งจับหาเพิ่นกะก็ต้องทุกหลังคาเรือนล่ะพี่น้องอยู่ในบ้านนี้นอะเหดุตามเหครอบเพนีแต่ตามความเชื่อของบุคคลพี่น้องเลยเนาะ ให้มีเมีนจำพ่อมาให้ซักเนาะพ่อไม่ให้ซักห่อรักบ้านห่อรักบ้านรักเมืองอย่างไรพี่น้องเลยยืนเสพธนาคือพวกตั้มยุบยุบลงความเขาที่าไปกันได้ความสบายใจพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเป็นหนันเป็นนีมายังไงวะโอ้ยันบาลืม บอกขอบเพิ่นบ่หน่ะพี่เราไเฮาก็ไดบบอกขอบกันเลยเด้กน้ำจิ้งไ่ได้เพิ่นบ่เอ้ลาบกันนังกันอกเอาถอกแฉลแล้วแหละมันมีถงงยานทั้งหาอยูุ่่นนี้เพิ่นมากินละเพิ่นมาเฝ้าอเดเนอ่ยวะตูเพิ่นมาเฝ้าแล้วหันเบ่อเบ้อไ่ไเพิ่นย่างเ่นมาเฝ้าหัน กินเ,เป็หมูก็เน่าจังหน่อยจังเอา่นมาเฝ้าแประไร่นนอกนอ่ะ่นมันเล็กสิก,กินนอะนะ <c oughs> <c oughs> พี่น้องอะกทั้งพอแค่กักต,ต้องเฮ็ดฮีดคี่กันเพวาะว่าเด้เอาทั้งมาทั้งเมือนต้องเสีย

โอเคพี่น้องกันเนี่ยกลายเป็นอีกเมื่อนั่งพี่น้องครับทีทางบาบุญเองเนาะแต่เป็นในน้ำเคยพี่น้องเลยเนาะก็คือนี่แหละพี่น้องบั้นกระดิเคียงข้อไม่ตุ้ยอะไพี่น้องเลยนอกตะกกีรันเกาลม่ตุ้ยก่อนยุนี่พี่น้องเลยเนาะแต่ว่าได้มากออกไปแล้วเนาะก็เลยทำเมนูลูกจั้นกันเนี่ยเกิดอยังไงบ้าะพี่น้องเลยเนาะ บ้านไกเ่เฮือนเคียงเนาะฮันมาทนีก็เป็นเฮือนเฮือนบุญเนาะคือเฮือนญาติพี่น้องที่ว่าทางมิตุอีกเพื่อนเอกทีมป้าบ่าได้พี่น้องเลยเนาะบุญภูญเป็นเคยนกับตอกมาอ่าซอยเบียกซอยงานเนาะบุญกับมากแต่ตีสามภูพี่น้องเลยเนาะมานอนมื้อคืนนอนมื้อคืนกับสิบเอ็ดพุง่งลงมาหาทุ่มครึ่งพี่น้องเลยนะเพื่อนสิได้เบียก์แ้วงานเนาะ คือมารอบนี้พี่น้องเลยเนาะคือมีตีเวียดแต่งงานเนาะถึงส่งพวกแขกเสียชีวิตแน่พี่น้องเลยเนาะต่อมาก็เฮือนบุญพี่น้องแน่เนาะกะจากพักผ่อนมาคอยเดี๋ยวเพียงพอปนัญนแล้วพี่น้องเลยกะสู้ๆต่อไปเนาะก็จำเป็นเนาะเวียกงานเ้ากับทีมปลากันบรายพิ่นกับทีมห้องบรายท่ากับทีมพิ่นบรายคือกันพี่น้องเลยก็คือไม่ตุ้ยเนาะกะเสดายมาอ่า มาอุ่นเนาะทางกองบุญเพิ่นไปแห่พี่น้องเอ้ยเนาะมาให้มีหน้ามีตาอยู่ในงานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางเกจักหน่อยเนาะย่อขอยอน้ําซอยเพิ่นแล้วก็แขกคนเพิ่นมานั่งโต๊ะตั้งแล้วก็สิได้เมื่อเอามตุ้ยพี่น้องเอ้ยมานั่งในงานบุญเนาะอ่าจนอดมื้อเช้าพแหละมต้นอนเลยบ่แลนเนาะทางเฮาก วุ่นเองกับทุกคนครอบครัวก,กับนอนอยู่หน้าพอ้วพี่น้องนอนอฝ้าเพื่อนฝาซานกับมาแลงชิงไฟว่านอนอุ่นน้ำแน่นอนก,กับจะเงียบแรงมาแรงนี่พี่น้องเง,เงียบเงาแหละ <c oughs> กับออื่นพี่น้องเลยเนาะทางวุ่นกับจะดินเดินทางขึ้นเมืองเซโปนพี่น้องเลยเนาะกับพอดีมีทางพาอาจารย์เนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเลยเนาะ เหมอบไม้ให้กับบุญเนาะหรือว่าให้ทางบุญเองเป็นสะพานบุญให้เพื่อ,อนำเข่าสารพี่น้องเลยเนาะไปเซปโปนเราไปให้อีกครึ่งนึงสองครึ่งคนละพี่น้องเลยเนาะทางบุญเนี่็รู้สึกเป็นเกียรติแหละก็ดีใจลายพี่น้องเลยเนาะรู้สึกเป็นบุญเป็นกุศลไดลายพี่น้องเลยสิได้ครับเป็นสะพานบุญให้กับพระอาจารย์เด้อเนาะ สาธุอัตุมงธนาสาธุนำไปหลายทางผา้าอาจารย์ที่ทางบุญเป็นพันบุญไห่ก็คือมีทางาผู้ใหญ่เจดีเนาะเมีใจดีเม,มีใจบุญเพลินเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพร้อมโดยลูกแล้ว,ว่าพร้อมโดยครอบคนะร,รัวเนาะเพลินก็ได้รวมทำบุญผ่านทงางพระอาจา์เนาะ เขาเลยผ่าจานก็เ,เลยงบป,ประมาณทีวททวนน่ว่าทางพี่เพื่อนอย่แหละพี่น้องเลยนะวววความตระกูลเพื่อนมหาบุญเป็นสะพานบุญต่อเพื่อซอยครอบครัวน้องนกเนาะน้องนกพี่น้องเลยเนาะน้อ,นองนกกับน้องแหวพี่น้องเลยนะเนาะเสิ่งเป็นคนใหญ่ใจบุญขออนุญาตอ่านสื่อได้พี่น้องเลย ใุญยใจบุญคือคุณสุรีพรอนคุณสุพานิดาสุภานิดาเนาะลูปลูกสมนะความด้วยครอบครัวบริจาคทำบุญขาเข่าอาหารแห้งสี่พันบาทน้อยเนาะขอครอบครัวพี่น้อยเนาะเป็นทาง าารพาร,าาราบบอะอ,อาจารย์วัดป่าพุทธรลักษาวิมุตตาลามวิมุตตาลามเลยพี่นุ่มเนาะสว่างแดนดินสกลนครพี่น้องเนาะพระอาจารย์กนเนาะคนละอื่นคนละเด้อนาอทางพระอาจารย์จะได้เดินทางขึ้นทางมองเซโปเน,นาะไปหานอนนกหนอ,นอที งางแคมทางคล้ายๆน้องใหม่แล้วเราบปใส่รองเท้าเอาละพี่น้องมีเก็บใส่เราไปใต้ต้นสงสารอยู่เนาะกับน้องแวเนาะเดี๋ยวไปซื้อขาวสารไปเพื่อนำกันพี่น้องเนาะส่วนทางบุญเร่งก็สิได้ห้าเข่าสารอาหารแห้งเาข่าสารเพื่อไปบริจาคเนาะให้กับคนไร่คนยากเนาะคนทุกคนยากอยู่เขตเซโปนพอละพี่น้องเนาะเขาได้เล่าในหน้าไม่ตุ้ยพอแคกนี่แหละเพื่อไปทำบุญทำกุศลนำกันเนาะ อ่ะโอเคพี่ดองเดี๋ยวบุญการเนี่ยเขาเนี่ยหน่ำซอยฝนก่อนจ้ากนนอนแล้วคอยไปหับไปตุ๋ยกลับมาเพื่อนบะเพื่อนบุญเนาะอ่ะพี่น้องเลยเนาะขอเลื่นการทางบนเองกับตะคายสบายดีเด้อสบายดีพ่อพี่ดองบัดสุขโขสุขคนสบายดีเอฟซีพูนยังเจ็บุญบัดทุกทานยินดีตอนหับเข่าสู่สองยูทูปประบุญสารวันเนาะขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจลายที่ให้เกตต์ตามและหับชมเป็นกำลังใจกับประบุญสารวันตลอดมาละกัน ทา่านครอบครัวเฮาพี่น้องเลยเนาะขอขอบคุณขอบอกขอบใจหลายเด้ออะไรบุญอดไก็ส่วนล,ลายๆพี่น้องเลยเนาะเสิร์ฟเนาะเสิร์ฟน้ำก้อนบ้ดน, <c oughs> น,นเนี่ยมีทางอาหารบุญกระตางบ่ต่างยังงานดองพี่น้องเลยเนาะเป็นงานดองกับแบบมีคือการคล้ายกันเนานะแต่ว่าอาหารการกินเนาะเราก็ต้องเคียวพร้อมแล้วพี่น้องเลยเนาะคือนีน่แหละ จะมียาเหล่ายาปาปิ้งเนาะอ่ามาน,นิกายินตามเนาะยินตามเจ้าพระเด็กพี่รองเด้งงานบุญเนานะอ่าแต่ว่าบมมีเหล่ามีเบียนก็ได้แนละ้มีแต่นะ้ำในเนาะยินตามเนะาะแต่สลับทาง,งครอบครัวบุญก็ได้เพื่อสาหารือก,กันเนาะอ่าทำเป็นพรได้กันอ่าผมอยากมีเหล่า อยากมีเบียบอยากมีเสียงผูกเสียงเพลงนอกจากเขาใหดบุญทางพรแข่กับอยากใหคืออยังไม่ค่อยจะเริ่มสรองนะพี่น้องเลยเนาะอันนี้กต่อินตามแต่ความคิดของบุคคลเนาะทั้งทั้งไอ้ญาติพี่น้องเนาะกับอยากให้มวลในชื่นเนาะก็คือทำบุญให้ทางญาติก็คืออยากให้เพิ่นไปเกิดดีทุงสุขเนาะมีความสุขความเจริญอันนี้กับอินตามแต่ความคิดของครอบครัวพี่น้องเลยเนาะ ่าวกัพี่น้องเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เลาะย้ายเข่าย้ายน้าก่อนพี่น,อน้องเลยเนาะอลุงอ่ะต่อไปเลยอ่ะหยุดเลยยายเข่าแต่ละโต๊ะก่อนพี่น้องไว้เนาะปรวจงอ่ายายอาหารตามหลังเนาะซอยกันพี่นอ้องเลยอย่าพี่พี่น้องซอยกัน ม,มาซอยกันไคซอ,อยกันพี่น้องเนาะนีะน่พักมาดิมาพักก่อนมารอใายเขาเนาะวันนี้สบายดีใช่ไหมอ่าโซนี้เป็นเสิร์ฟตลอดเลยนี่พี่น้องเลยเนาะ มากรกากรม่บางหลังพี่นางเอนดูว่าแข็คนมาตอนนี้กันล้วงลาแล้วพี่นังเอกน่ะสมมากพักวันแล้วนี่น้อมากค,ค่าคนขาอยู่ไทยสชมนี่ประมาณ20บาทเพื่อน หาบาทนี่น่อยนี้เห็นบะสิบบาทประมาณประมาณสองคำนะเนาะเห็นบ่จะเคยซื้ออยู่ไทยนี่ประมาณเท่าไหรนี่สาอันนี้ปประมาณเท่า

ถ้าเข้าขาาเลยไปจากเก็บใบก้อนเนาะเอาใบก้อนไใช่ใบใช่อ่ะออใครดอกเข่ามันมาคึ้นนืกินเนาะอะดแงย้กินเนะตั้งยังปลแหกแม่ครัว เงินมาเงินมาไป,ไปพี่น้องก้ยอยมีโชคมีลาพี่ก้อยแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อบอยเรียกๆอ่ะละเอียดคักอยู่พี่ชงเป็น้ายอยู่มัน,น,น,กกนจเจ็งเออชงป้ายจากตอนใหญ่ขึ้นย้ขึ้น กต่อกันพี่น้องเลยเอิบอ่าคนดักลายดีเนาะลายดีไหมัวจะตตก่อบัวสอโตบรยกาศังไนงงลทบอลประั่กันนี่งานยี่ว้จขดูโอ้มาตีสามมือม่อรเังานแล้วมือมอยมือซอยชมาทันเลย คูพันธุ์ศักังงานจากโมแมนแมนดิพันธ์มืพอนแล้วแมนซอยกันยี่นางเลยพี่พันธ์มาซอยพันธ์จะไหาพันธ์กับมาซอย้าย เสิร์ฟก็มืนในพี่น้องกันเป็นเด็กเสิร์ฟกอนทั้งในทังบ่ไใดทั้งขุนนอกเด้อขออนุญาตอ่าอ่าแบ่งกันไปเด้อฮ่าฮ่าฮา่าฮ่าสิาฮ่า่าฮ่าฮา่น่า่าฮ่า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 ฮ่า่า่าฮาฮ่า

มีโชคมีลาบแต่เศ้าหัลาบมรัลาบมันหับโชคนำเดตอยจนด้โอ้ตนี้ตัวนี้จานเดียวกับพ่ออีกัวยเนาะอะรๆไพ่อว่าจานเดียวพ่อว่าเอาดีีเพ่เพ่เพ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

สองโต๊ะลุงลงุพี่พ,พีให้ลูกเป็นเด็กเส์ฟบ,บาีซอยซกันคือยังไงรเนาน โถเด้อโถเด้อขออนุญาตเด้อฮะสลับบ่สลับสลับสลับกันเอาสลับกันเจ้านั้นอ่าแม่เอาท่อนเส้นแสบเด้อตามสบาย เด้ได้อะเต่เราเบิ่งก่อนเข้าเข้าเท่เนาะยังบ่ไม่จะพากสองพีไม่เข่าได้เลยวบ่ได้แล้วน่ตลาด พี S <S ่น้องเลยทั้งกินทั้งแทงเนาะกินทั้งแทงพี่น้องเลยเนาะบุญเซินอ่านี่ยแหละพี่น้องเลยเป็นงานบุญเด้อถ้าเป็นเพื่อนพอแขกบุญงานพอแขกกฐินเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะตัวอย่างเนาะอ่างานบุญพี่น้องเลยกฐินตังจากงาน เฮ็นดีเนาะหรือว่าคนตายแรงกันอะก็เป็นงานเมืองนันกากินซัมเฮมีเฮ็ดซัมเฮมีเพราะว่ามันเป็นงานจำเป็นเนี่ยทีนึงนะอันนี้คือก่ออาชีมาจัดตั้งเป็นงานบุญแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาหลายมื้อนะเพื่อให้ไปแผ่บุญไปบอกคนหรือว่าบางคนบางคนเฮตุบัดเชิญทีนึงนะแต่ว่าบ้านเมืองเรานี่มีแต่บอกหากันเองที่นึงเนาะ ก็ประมาณนี้แหละเป็นตัวอย่างงานบุญเด้พี่น้องะบ้านแถวบุญไปห้าหับไปตุ้ยก่อนบันคือเอาชนะคนมาอุ่นน้ำบั้าน้ำเมื่อคนปล่อยเขาเาอยู่เฮื่อนอยู่พี่น้องเลยเนาะตื่นเช้ามากินข้าวแล้วก็ตุ้ยนี่เหลอเนาะทั้ง ยังกินเยอะทั้งมีตุยมีตุยคนไหนมาเอาเมตุยเมื่อเด้ออือเออโถสบายดีเมื่อทำบุญเนาะแม่นมา่อทำบุญแล้วนึกถึงพ่อแคกพี่น้องกันเนาะตอนนี้การผลเรศบุญอยู่พุ่นมาเผาของบุญแล่บาทนี่ยอยู่น้ำมูน้ำคูพระพี่น้องกันเมตุยกันพอเงียบบ่เงาอ่ามูงแนบงานเอาแต่มูงกับมาหาเอาเออได้าทำเมื่อหางานมือ แบบนี้มันมีวัตถุปกติไม่่กินืกินยางเมื่อไร้าก็กินแล้วซ้ำกินให้แม่กินเต็มที่คืออันตะกี้น่นกับบริาเต็มที่เปนไหใกินเล็กน้อยแ้วก็อิ่มแล้วอสำหรับคณะทค่อยกินค่อยเย็นไปนะกินแม่ให้กินนอนๆได้ค่ะ ไปได้ทุกที่มันไปเพื่อายวิบุญนี่นหละก็เอาวิ๊บปุ๊บปิ๊บคือน้ำม่อนคือเกลือมันเฮงคือตะกี้หาเดี๋ยวไปหาเตรียมเครื่องเตรียมของถ่าก่อนได้เสียด้วยเอาเตรียมเด้อสบายดีสบายดีพูดยังไงนะเย็นพรซ้อนบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ ไปจ้าโอเคพี่น้องเลยเนะาะทำบุญกับเฉลยขออนุญาตจบคลิปลาพี่และน้องเพียงสามีก่อนเด้อหับไปตุยเป็นกระเป๋าไปเรียนในบัตรก่อนไปเอาบุญไปงานบุญพี่น้องเลยเนะะาะเฉลยห้ามน้ำในก่อนบุญกับเฉลยพี่น้องอยังบ่หามาน้ำในอยู่เนาะไปซอยเพิ่นอีกคาบหนึ่งเนาะช่วงบ่ายกับเฉลยออกไปข้างนอกไปหายิงปลายรถพร้อมมือกับเฉลยเดินทางพี่น้องเลยเนาะไปะสละที่นี่ขอลาเลยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกันมั่นสุขสุขคนเด้ออยู่ดีมีแห้งโสดมาน้ำ้วยพี่น้องเลยเนาะ ແນ່ບຸນເດກສົນັນາຍງດສະະປສບດ